ประกอบเสร็จก็ ทดลองใช้งานจริงเลยนะครับ เผื่อมีท่านใดสนใจ ดัดแปลงไปใช้กับอย่างอื่น ตอนนี้ทดสอบสูบน้ำ ผ่านหม้อแปลงนะครับไฟเข้า 220 โวลต์ ออกมา 63 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นแผงก็เป็น 2 แผงนะครับ จะให้แรงขึ้นก็เป็น 4 แผงทำเป็น 2 สตริงนะครับ กำลังก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าใช้แผงก็ใช้ไฟไม่เกิน 100 โวลต์นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้ ถ้าผ่านมาสมุทรปราการก็แวะมาดูร้านก็ได้นะครับ ร้านอยู่สมุทรปราการ หรือโทรสอบถามก่อนก็ได้ เอาทดสอบดูก่อนนะครับ ผ่านหม้อแปลง เสียบไฟบ้านเข้าไปครับ เสียบไฟบ้านเข้าไปแล้วก็ standby อยู่ที่ 0.13 นะครับ ก็มี volume เดี๋ยวผมจะปรับ volume ตัวนี้ ต่อท่อลงไป 8 เมตรนะครับ 2 เส้น เราจะค่อยๆปรับนะครับ หม้อแปลงเก่านะครับหม้อแปลงไม่ค่อยดีต้องเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่เพราะว่าหม้อแปลงตัวนี้ซื้อเข้ามาซื้อของเก่าเข้ามา ค่อยๆปรับนะครับ มันก็จะ กำลังโอเคเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ปรับไว้สัก3 แอมป์ก็พอนะครับ ตัวหม้อแปลงไม่ค่อยดีครับต้องเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่ เอาไว้2แอมป์3แอมป์ครับ ไฟบ้านนะครับจริงๆมอเตอร์ตัวนี้จะกินประมาณ10กว่าแอมป์นะครับ12 15แอมป์นะครับถ้าเจอโหลดหนักๆนะครับ อันนี้8 เมตรท่อหย่อนลงในน้ำในคลองนะครับ เราจะทิ้งไว้นะครับ เพิ่งพันเสร็จแล้วก็ประกอบเสร็จเมื่อคืนนี้ครับ ขอบคุณมาก